ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะวันนี้เรียนภาษาอังกฤษนะคะของสัปดาห์ที่ 6 ชั่วโมงที่ 3 นะคะ กับคุณครูปักนะคะ เป็นไงบ้าง How are you today? ไม่สบายดีไหมคะคุณครูสบายดี I'm fine นะคะ What day is today? วันนี้วันอะไรเอ่ยนะคะโอเคค่ะ เรามาเข้าบทเรียนนะคะ นักเรียนวันนี้เรียนในหนังสือเรียนนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 13 ในหนังสือเรียนเนาะ ยังอยู่เรื่องเดิมนะคะ At school นะคะนะคะ หน้าที่ 13 นะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนอ่านโจทย์นะคะ อ่านโจทย์แล้วก็จดคำศัพท์เหมือนเดิมนะคะ ข้อ 3 Read and write true or false, then correct the false statement นะคะเขาให้อ่านเรื่องนะคะ แล้วก็เขียน T หรือ F จริงหรือเท็จนั่นเองนะคะ จริงหรือเท็จนะคะ จากนั้นให้ตอบคำถามนะคะ เขียน T หรือ F นั่นแหละ แล้วก็แก้ไขประโยคที่มันผิดให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมกันนะคะ This is Nicholas. He is 11 years old. He lives in Singapore. He has got one sister. Nicholas loves school. His school starts at 8:30 in the morning and finish at 3:30 in the afternoon. He always go to school by bike. Nicholas has got Chinese, Math, Science, PE, and IT. His favorite subject is IT. Nicholas like writing and talking on the internet to his friends in England. นะคะเดี๋ยวเรามาแปลช่วยกันเนาะ นี่คือนิโคลัส เขาอายุ 11 ปี เขาอาศัยอยู่ในประเทศสิงคโปร์ เขาในสองคำนี้ has got แปลว่ามีนะคะ เขามีน้องสาวอยู่หนึ่งคนนะคะ นิโคลัส love school ก็คือเขาเป็นคนที่รักโรงเรียนนะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะชอบมาโรงเรียนมากนะคะ นักเรียนสังเกตคำกริยาที่ตามหลังประธานนะคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์มีคนเดียวเนี่ยกริยาเขาจะเติม s เสมอนะคะ His school start at 8:30 in the morning. โรงเรียนของเขาเนี่ยเริ่มตอน8โมงครึ่งในตอนเช้า และ finish finish คือเลิกเรียนนะคะ เลิกเรียนตอนเวลาบ่ายสามครึ่งนะคะ ในตอนบ่าย3นาฬิกา30นาทีในช่วงบ่ายคือบ่ายสามบ้านเราก็คือบ่ายสามครึ่งนั่นแหละนะคะ half past three นะคะ three ก็คือ3 half ก็คือ30นะคะ past ก็คือผ่านมาแล้ว เขาจะบอกนาทีมาก่อน นาทีแล้วก็เป็นนาฬิกา3นาฬิกา30นาทีในตอนบ่ายก็คือบ่ายสามนะคะ He always go to school by bike นะคะ เขามักจะไปโรงเรียนโดยรถจักรยาน bike คือรถจักรยาน สม่ำเสมอนะคะ นักเรียนจดเองนะ ถ้าคุณป้าเขียนมันจะช้า นิโคลัสมี has got ตัวนี้แปลว่ามีใช่ไหมคะ มีหน้าที่นี้ก็คือมีเรียนจีน คณิต วิทยาศาสตร์ PE ก็คือวิชาสุขศึกษานะคะ Physical of Education นะคะย่อมาจากตัวนี้ Physical of Education and IT IT ก็คือวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ His favorite subject is IT วิชาที่เขาชื่นชอบก็คือวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ Nicholas liked writing and talking on the internet to his friend in England. นิโคลัสเนี่ยชอบเขียนแล้วก็ชอบคุยชอบพูดคุยในอินเทอร์เน็ตกับเพื่อนของเขาในประเทศอะไรคะ England ประเทศอังกฤษนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะคะแบบฝึกหัดที่เขาให้เติม T หรือ F กันนะคะเฉลยหมดเลยนะคะข้อหนึ่ง Nicholas live in Australia. นิโคลัสอาศัยอยู่ในออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลีย True or false นะคะ false นะคะ ไม่จริง ถ้าไม่จริงเราต้องแก้ประโยคที่จริงให้เขา ก็คือ Nicholas live in Singapore ในออสเตรเลียเป็นสิงคโปร์ตามเนื้อเรื่องนะคะ ต่อไป He goes to school by bus. เขาไปโรงเรียนโดยรถประจำทาง True or false False นะคะ ไม่จริง เพราะไม่จริงเราก็ต้องเขียนประโยคที่จริงให้เขา He goes to school by bike นะคะ เขาไปโรงเรียนโดยรถจักรยาน ข้ออื่นให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ข้อ 3 His school start at 9:30. เขาเริ่มเรียนตอน 9 โมงครึ่ง True or false นะคะ ให้แก้ประโยคเองนะคะ ถ้าไม่จริงอ่ะ He studied Chinese. He studied Chinese. เขาเรียนภาษาจีนใช่ไหมนะคะ ข้อ 5 He like PE. เขาชอบวิชา physical education ใช่ไหมคะ โทษทีนะคะ PE แปลว่าผู้สุขศึกษาใช่ไหมคะ มันแปลว่าวิชาอะไรเอ่ย Physical of Education พละนะคะ อ่ะโอเคนะคะไปหน้าต่อไป ข้อ 4 นะคะ ในหน้าที่ 14 แล้วนะ เราเรียนแค่ 2 หน้าพอ Look at the picture and listen to Sam's story. ให้ดูที่รูปภาพและฟังเรื่องของแซมนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องของแซมกันเลยนะคะ
Students' Book Smile Activities. Exercise 4. Look at the pictures and listen to Sam's story.
This is Sam. He's 10 years old. He lives in New York, a big city in the USA. He's got two brothers. Sam always has breakfast at 7 o'clock. He always goes to school by bus. He starts school at 9 o'clock and finishes at 3:30. He hasn't got a school uniform. His favorite subject is geography. He loves playing football.
ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ มันย้อนกลับไม่ได้แล้วนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ฟังอีกทีเนาะ ข้างล่าง Now look at the picture again and write Sam's story. ให้นักเรียนดูที่รูปภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนเรื่องราวของคุณแซมเนี่ยนะคะเรามาดูภาพมีอยู่ทั้งหมด 6 ภาพนะคะ ภาพแรกนะคะเป็นภาพแซมนะคะ มีเนี่ยคนกลางน่าจะเป็นแซม มีพี่น้องอยู่2คน มีน้องชายอยู่2คนเนาะ แล้วก็เขียนไปอธิบายไปนะคะ ภาพที่2แซม ทำอะไรคะ รับประทานอาหารเช้าตอน 7 โมงตรง ภาพที่3แซม กำลังนั่งรถประจำทางไปที่ไหนดีนะ ไปโรงเรียนนะคะ ภาพที่4นะคะ มันครูว่ามันคือเลิกเรียนเวลาบ่าย 3:30แล้วเนี่ย ต่อไป ภาพที่ 5 นะคะ เป็นภาพแซมกำลังนั่งเรียนวิชาอะไรคะ ภูมิศาสตร์นะคะ มีแผนที่เนาะ และภาพสุดท้าย แซมกำลังทำอะไรคะ เตะบอลตอนบ่าย 3:30ก็คือตอนเย็นนะคะ เราวิเคราะห์ภาพเสร็จแล้วทีนี้เรามาเขียนต่อจากข้อความที่เขาให้มานะคะ This is Sam. He is 10 years old. He lives in New York, a big city in the USA. เรื่องของแซมนะคะเขาให้มา 3 ประโยคก็คือว่านี่คือแซม แซมเนี่ยอายุ 10 ปีนะคะ แซมอายุ 10 ปี เขาอาศัยอยู่ในนิวยอร์ก a big city in the USA เขาใช้คอมมาคั่นเพื่อเชื่อมประโยคนะคะเขาบอกว่าอธิบายว่านิวยอร์กเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ในประเทศอะไรคะ USA the United States of America นะคะ the United States United States STA of America ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เราจะเขียนต่อไปว่ายังไงคะ อย่างเช่นภาพแรกจะบอกว่าแซมเขามีพี่น้องสองคนน้องชายสองคนเราบอกว่า he has got two brother. เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนเองนะคะ He has got two brothers. Sam always has breakfast at 7 o'clock นะคะภาพที่สอง นี่ตัวอย่างนะ He always go to school by bus เขาไปโรงเรียนโดยรถประจำทางเป็นประจำ always แปลว่าสม่ำเสมอตลอดเวลานะคะ He start school at 9 o'clock and finish at 3:30. เขาเนี่ยโรงเรียนเขาเนี่ยเริ่มเรียนตอน 9 โมงนะคะ และเลิกเรียนตอนบ่าย 3:30 He hasn't got a school uniform โรงเรียนเขาเนี่ยไม่มีเครื่องแบบนักเรียนนะคะ ใส่ชุดตามสบาย His favorite subject is geography. วิชาที่เขาเนี่ยชื่นชอบคือภูมิศาสตร์นะคะ He love playing football. เขาเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลนะคะ love ในที่นี้ก็คือชอบนะคะ ชอบเล่นรักในการเล่นฟุตบอลนะคะ นักเรียนอาจจะแต่งประโยคที่เพิ่มมากกว่านี้หรือคล้ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่งเพิ่มก็ได้นะ ให้เขียนลงใน ให้ทำลงในนี้เลยค่ะ หนังสือเรียนเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูปักเหมือนเดิมนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้2หน้าพอค่ะ นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน